นัดไปแล้วนะ ขอโทษทีนะไปตะโกนผ่านหน้าขอโทษ นัตเต้นัตเต้ไปแล้วนะ
ไอ้ลุงนะหมายถึงว่าใครก็ได้ที่ทำให้น้องเสีย
จริงๆจริงๆถ้าถามว่า คาดหวังอะไรไหม การเก็บหลักฐานที่ในที่เกิดเหตุไม่ว่าจะเป็นการผ่าชันสูตรศพ น้องชมพู่เนี่ยผมเชื่อว่าพิสูจน์หลักฐานน่าจะมีหลักฐานทุกอย่างที่ท่านได้เก็บไปวิเคราะห์อยู่แล้วครับ
อู้ทำไมลุงพลดูนิ่งจังเลยผมนับถือนะ
ก็ไม่จำเป็นต้องไปทำอะไรนี่ครับก็ผมก็เป็นคนอย่างนี้อยู่แล้ว
โดยพื้นฐานก็เป็นคนอย่างนี้คือตอนนี้คือสีหน้าแววตาทุกอย่างกิริยาอาการไม่ได้เฟกทุกอย่างคือตัวตนเรา
ครับ ครับ
อืม
ก็เป็นอย่างเงี้ยครับใครอยากเห็นลุงพลตัวเป็นๆก็มาดูได้หรือไปดูที่บ้านก็ได้ก็อย่างเงี้ยครับ
อืมลุงหลังจากที่น้องเสียแล้วก็มีการประกาศตั้งรางวัลนำจับต้องแสนหนึ่งมีเบาะแสเข้ามาถึงลุงบ้างไหม
เป็นคนง่ายๆ ไม่ก็พอดี ผมได้มีโอกาสรับเป็นพรีเซนเตอร์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพก็ได้เงินก้อนแรกคือแสนห้าก็เลยตั้ง รางวัลหนึ่งแสนบาทเพื่อที่จะติดตามหาคนที่กระทำความผิดมาลงโทษครับ
แล้วมีเบาะแสมาไหมล่ะ
ก็ไม่ยังไม่มีครับยังไม่มีตอนนี้ค่ารางวัลก็รางวัลทุกอย่างน่าจะเกือบจะหลักหกแล้วครับ
ตอนนี้ลุงยังผ่านจุดที่น้องหายไปไหมหรือว่าไปในจุดที่เจอศพน้องบ้างไหม
ก็มีล่าล่าสุดก็ขึ้นไปกับทนาย โนบิครับขึ้นไปดูสถานที่เกิดเหตุ
สะเทือนใจไหมครับ
ถ้าทุกครั้งไปแล้วก็นึกเห็นภาพดังกล่าวอยู่ตลอดครับ แต่เราก็ทำใจแล้วเพราะว่าน้องไม่ได้อยู่กับเราแล้วครับ
ตั้งแต่น้องเสียทำบุญน้องตลอดไหมครับ
ก็ถ้าไปมีโอกาสได้ไปทำบุญที่วัดหรือว่าทำมีโอกาสได้ถวายปัจจัยหรือสิ่งของส่วนใหญ่ก็จะเป็นการอธิษฐาน ที่ส่วนบุญให้กับชมพู่ครับก็
ลุงฮะวันนี้อยากฝากอะไรถึงเจ้าหน้าที่บ้างไหมในคดีนี้
ก็จริงๆแล้วเราก็ เราก็เชื่อในกระบวนการยุติธรรมนะครับเชื่อในกระบวนการยุติธรรมเราเชื่อว่าเจ้าหน้าที่ที่ ที่ต้องการพิสูจน์เรื่องที่เกิดขึ้นว่าใครเป็นคนผู้กระทำความผิดแล้วก็เชื่อมาโดยตลอดว่ากระบวนการยุติธรรมของประเทศเราก็ยังเชื่อถือได้อยู่ครับ
ลุงก็ยังยืนยันยึดมั่นในจุดที่ลุงคิดว่าลุงเป็นผู้บริสุทธิ์
ครับผมก็ยังยืนยันในความบริสุทธิ์ตัวเองล้านเปอร์เซ็นต์ครับครับ
มีฝันร้ายไหมลุงตั้งแต่น้องเสียไป
ไม่ได้ฝันไม่เคยฝันร้ายครับมีแต่ฝันเห็น
เห็นว่า
ฝันเห็นชมพู่ก็ฝันเห็นชมพู่อยู่สองครั้งครับ
น้องว่าไงบ้างครับ
น้อง ก็ตอนที่ ครบสองเดือนนะนะน้องก็ได้มาเข้าฝันก็เหมือนกับ น้องพยายามสื่อให้เห็นว่าเออที่ที่ผ่านๆมาน้องไม่ได้ไม่ได้เสียใจนะใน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 ฝันก็จะเป็นการยิ้มมาทักทายก็เหมือนทุกครั้งที่ชมพู่เคยมาอ่า เคยมาที่บ้านลุงส่วนใหญ่ชมพู่ขึ้นมาที่บ้านลุงลุงชมพู่จะชำเลืองมองลุงอย่างเดียวจะจะไม่ค่อยให้ลุงอุ้มเท่าไหร่ครับก็จะเป็นลักษณะแบบนั้น การมาหา
เมื่อเช้าฟังคุณพ่อคุณลุงของลุงพลให้สัมภาษณ์ที่ที่มุกดาหารบอกว่าอยากให้ลูกทั้งสองฝั่งเนี่ยคือครอบครัวของน้องกับกลับมาคนเดียวกันจะเป็นไปได้ไหมลุง
ครับ มันก็ต้องใช้เวลาครับผมก็ยังยืนยันอยู่ตลอดว่าการที่ทางครอบครัวญาติๆต้องกลับมาคืนดีกันเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลาครับครับ
ผมถามนิดนึงจุดแตกหักทำให้ไม่คุยกันมาจากอะไร
ก็น่าจะเป็นเรื่องที่แม่ชมพู่เขาสงสัยในตัวลุงนั่นแหละครับก็เลยทำให้ครอบครัวเราห่างกันออกไป
เคยมีความจะขอเจรจาไหมหลังจากที่เกิดคดีเรื่องราวนี้บอกขอปรับความเข้าใจขอคุยกันขอ
มันเคยมีรายการหนึ่งนะครับลงไปที่บ้านเลยผมมาครั้งที่สองแล้วก็เชิญพี่ไปที่บ้านแต่ส่วนแม่ ของแม่ชมพู่นี่เขาไม่กล้าเข้าร่วมรายการ
ไม่หมายความว่าลุงกับแม่ชมแม่ของน้องเนี่ยมีการขอคุยกันส่วนตัวลุงมีการติดต่อไปยังแม่ของน้องโดยตรงไหม
เขาพยายามที่จะไม่ ไม่คุยกับเรา
อืม
ประมาณนั้น
ว่าหน้าไม่เจอเสียงไม่ได้ยินไม่เคยพบเลยหลังจากเกิดเหตุ
ครับ ดูแต่ในสื่อครับ
ตอนนี้ตอนนี้แม่น้องก็กำลังดูดูไลฟ์อยู่มีอะไรอยากจะบอกกับแม่น้อง
ก็ยังคิดถึงเหมือนเดิมครับก็ยัง ก็ ก็อยากจะให้ นานุษนะนานุษ
อืม
ก็ ก็ให้เชื่อในกระบวนการยุติธรรมนะว่าท่านจะทำในสิ่งที่ท่านควรจะทำเนาะก็อยากให้ก็ยังเป็นกำลังใจให้แม่เขาต่อไปครับเราก็เชื่อว่าถ้า ผ่านวันนี้ไปแล้วเรื่องมันจะ จบยังไงวันนี้เราต้องรอผลแถลงก่อนครับ
ลุงพลครับจากไทยรัฐทีวีนะฮะที่ผ่านมาตัวของน้องชมพู่เนี่ยเขาให้ หรือว่าให้เราใกล้ชิดไหม
ส่วนใหญ่น้องชมพู่จะไม่ให้อุ้มง่ายๆครับทั้งลำพังลุงเองก็ ถ้าไม่ถ้าไม่มีอ่าเขาเรียกว่า ถ้าไม่น้องน้องไม่อารมณ์ดีจริงๆน้องก็จะไม่ให้อุ้มครับ
อืม
ต้องเป็นเวลาที่น้องอารมณ์ดีมากๆน้องจะให้อุ้มแต่ส่วนใหญ่ผมก็ไม่ค่อยได้อุ้มเท่าไหร่ชมพู่
นับครั้งได้ไหมได้อุ้มน้องชมพู่เนี่ย
เดี๋ยวสำนักข่าวไทยเราจะขอเปลี่ยนไปสัมภาษณ์คุณปุ๊กบ้างนะครับเดี๋ยวขอขยับนิดนึง
ก็นับครั้งได้ครับ ครับครับ เพราะว่า
ท่านอื่นเชิญต่อเลยนะครับ
ลำพังที่เราได้ดูแลหลานเนี่ย
เดี๋ยวขอไปคุยกับพี่ปุ๊กสักครู่นะ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นป้าแตนกับน้องโอมน้องมนต์เขาจะเล่นด้วยกันตลอดเด็กเขาจะอยู่ด้วยกันครับ
อืม อืม
เราก็แค่ดูแลห่างๆ
อืม
พาเขาไปนู่นนี่นั่นตามที่เขาอยากจะไปแค่นั้นเอง
ขอถามลุงพลย้อนกลับไปว่าอีกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ที่เขากังวลว่าเส้นขนผมจะเป็นของเราเรากังวลตามข่าวไหม
ไม่ได้กังวลครับเพราะว่า ถ้าหลักฐานที่มันติดมันติดที่ตัวน้องชมพู่อ่ะมันก็ต้องเป็นคนที่พาไป ต้องเป็นคนที่พาไป
วันนี้เราได้อยู่ต่อหน้าผบตรแล้วเนี่ยสิ่งที่เราอยากจะถามผบตรที่สุดคำถามที่เราอยากจะถามมากที่สุดนี่คืออะไร
ก็ต้องดูว่าท่านจะแถลงยังไงก่อนครับครับสิ่งที่เราอยากจะได้ยินก็คือ
ไม่กลัวเหรอว่าสุดท้ายจะกลายเอ้ยช่วยคุณผิดอะไรเงี้ยผมไม่รู้นะผมถามลุงนะ
เสียกรณีที่ ทาง พ่อแม่ชมพู่เองเนี่ยเขาบอกว่าเขาสงสัยในตัวลุงเนี่ยแล้วมันก็เป็นเรื่องมายาวนานด้วย ประเด็นที่อยากให้ท่านพูดก็เรื่อง ความบริสุทธิ์ของตัวลุงนี่แหละครับว่า ลุงเนี่ย มีส่วนเกี่ยว กับการตายของชมพู่หรือไม่ เป็นที่อยากถามก็คือ แล้วก็ผู้ที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยในสายตาของแม่ชมพู่ ที่ผ่านมาทุกคนยังเป็นผู้ต้องสงสัยอยู่หรือไม่ก็ประมาณนั้นครับ
สิ่งที่ต้องการจากทางตำรวจอยากรู้ว่าตัวของตัวเองเนี่ยใช่ผู้ต้องสงสัยหรือเปล่า
อะไรอะไรนะครับ
ลุงพลอยากจะรู้จากตำรวจที่สุดก็คือเรายังตกเป็นผู้ต้องสงสัยอยู่หรือเปล่าใช่ไหมฮะ
ใช่ครับก็ยังอยากให้ความยุติธรรม ครับที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยในสายตาของพ่อแม่ชมพู่ถ้าคนไหนที่ยังเป็นผู้ต้องสงสัยอยู่ก็ ท่านก็ไม่ต้องเอ่ยก็ได้ครับ
แม่น้องชมพู่ดูทางไทยรัฐทีวีอยู่อยากจะบอกอะไรกับแม่น้องชมพู่ไหมลุงพล
ครับ ก็ก็ยังเป็นกำลังใจให้ทางน้าทั้งสองนะครับว่าการที่เรา ได้มายืนอยู่จุดนี้แล้วก็ได้มีโอกาสที่จะ ทำเรื่องราวต่างๆให้มันกระจ่างให้ความจริงมันปรากฏ ตามแม้กระทั่งที่เขาติดตามข่าวที่อยู่ทั่วทั่วโลกนะครับก็อยากให้ เรื่องที่เกิดขึ้นนะ ให้เป็นความยุติธรรมที่สุดกับทุกฝ่าย
ตัวของลุงพลเนี่ย บอกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมจาก แล้วมีความต้องการที่จะเปลี่ยนตัวพนักงานสอบสวนใช่ไหมฮะ
ก็ก็อยากจะเปลี่ยนครับก็อยากจะเปลี่ยนอยากเปลี่ยนชุดสืบสวนเพราะว่าการการที่ท่านทำทำงานในลักษณะที่แบบ มุ่งเป้าไปฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยมันมันดูดูแล้วมันไม่ ไม่ยุติธรรมสำหรับคนที่โดนที่โดน มุ่งเป้า
อะไรที่ทำให้เราน้อยอกน้อยใจมากที่สุดที่ทำให้เขาคิดว่าเอ๊ะเราที่ทำให้เราคิดว่าเราไม่ได้รับความเป็นธรรม
การตรวจสอบหาหลักฐานครับการตรวจสอบหาหลักฐานกับบรรดาคนที่อยู่ในในหมู่บ้านอ่ะ ท่านทำตรวจสอบ บุคคลต่างๆน้อยมาก
มาแล้ว ขอบคุณมากนะครับตอนนี้ท่านผู้บัญชาการตำรวจ เดินทาง
เราต้องนั่งใช่ไหม
ค่ะก็เดี๋ยวหลังจากนี้นะคะทางพลตำรวจเอกสุวัสด์แจ้งยอดสุขนะคะผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนใหม่นะคะก็จะพูดถึงเรื่องนโยบายแล้วหลังจากนั้นถึงจะมาพูดถึงคำแถลงคดีของน้องชมพู่นะคะซึ่งเดี๋ยวเราจะขอพักการไลฟ์สดก่อนนะคะถ้าสมมุติว่ามีการพูดเรื่องของ น้องชมพู่เนี่ยเราจะมีการไลฟ์สดให้คุณผู้ชมชมอีกครั้งหนึ่งค่ะคุณผู้ชมก็สามารถติดตามความคืบหน้าได้ที่เพจข่าวสดค่ะ